สวัสดีครับ วันนี้ วันที่5ธันวา วันที่5นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ อัปเดตผลงานหน่อย พันท้ายอยู่บ้านอีก10นะครับ ก็อันนี้กำลังแต่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวให้ หลานนะครับ เก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับอันนี้เป็นงานพันท้าย ส่งให้ดูก่อนนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ ท้ายไม้ประดู่ทั้งหมด ท้ายไม้ประดู่5แล้วก็มีไม้เกล็ดนะครับ2ด้ามนะครับ ไม้เกล็ด2ด้ามนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะเร่งให้เสร็จ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ จะ จัดการให้เนาะ มันช้าๆนิดนึงนะครับทำงานคนเดียวหมดนะครับ ตั้งแต่ ตัดแบบ ขึ้นรูปแต่งเจาะรูขัดนะครับ ช้าหน่อยนะไม่ต้องห่วงครับ รอแป๊บนึง ส่วนผม ที่ผมค้างงานไว้ เดี๋ยว ผมกำลังจัดการให้อยู่นะครับ ที่ค้างงานของ ประมาณเดือนธันวาพฤศจิกานะครับ ที่ค้างไว้นะครับรอแป๊บนึง เดี๋ยวประมาณสัก 2-3 วันนี้นะครับ เดี๋ยวจัดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมขอทำพันท้ายให้ครบทุกคนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย มาทำสีเสร็จก็นั่งประกอบทีเดียวเลยนะครับเนาะส่งให้พร้อมเรียงกันหมดนะครับใจเย็นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ได้ของทุกคนนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะแจ้ง ไปทางเซตเองนะครับ นี่นะครับไม้เกล็ดนะครับเห็นไหม ไม้สี นี่ครับ ดูครับ เกล็ดไม่เกล็ดนะครับ นี่ก็เดินร่องเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกทีนึง ที่ใครถ้าใครได้ไปถือว่าโชคดีนะครับอันนี้เป็นงานค้างนะครับ ทั้งหมดนะครับ7ท่านนะครับ แล้วก็เป็นลำอลูอีกนะครับ ส่วนงานลำอลูที่ค้างไว้ ประมาณ10 11 12ท่านเดี๋ยวสัก 2-3 วันนี้นะครับ เดี๋ยวจัดการให้เลยนะครับซ่าหน่อย ทำเองหมดนะครับ ตั้งแต่ขึ้นรูปขึ้นอะไรนะครับ เดินล่องเดินอะไรซักเองนะครับ ปล่อยให้ เด็กทำเองไม่ได้นะครับ ผมต้องทำเองนะครับ ก็เลยช้านะครับ ไหนแร่ไหนจะประกอบเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ งานสวยทุก งานสวยแน่นอนครับ ช่วงนี้ก็อาจจะช้าหรือว่าเร็วนะครับ บางครั้งถ้าเขาจ้างไปนู่นไปนี่ก็ต้องทิ้งงานไปก่อนนะครับ ไปขับรถให้เขานะครับ แต่ก็ไม่ได้ที่ว่าอะไรจะ ไม่ส่งของนะครับ มันช้าๆนะครับช่วงนี้อืดๆนะครับ หน้าหนาวด้วยเนาะ โอเค ยังไงขอฝากด้วยนะ สวัสดีปีใหม่นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจด้วยเนาะขอบครับ